ธิตท่ารำ การแสดงนาฏศิลป์ รำบวงสรวงย่าโม ท่อนที่3ก้าวเท้าซ้ายไปข้างๆ แล้วผสมเท้าขวา มือซ้ายตั้งวงแล้วจีบหงายที่อก มือขวาวางมือไว้ที่สะเอว ทำซ้ำอีกหนึ่งรอบ เรียกท่าตัวเรา เท้าซ้ายขึ้นมาข้างหน้า พร้อมกับโกยมือทั้งสองขึ้น ศีรษะลงเล็กน้อย เรียกว่าท่าพรหมสีหน้า มือทั้งสองพนม แม่มือจรดหน้าผาก แล้วก้มศีรษะลงเล็กน้อย วาดมือลง พนมมือระดับหน้าอก พร้อมกับยุบตัวลง ก้าวเท้าซ้ายไปข้างๆ แล้วก้าวเท้าขวา หลบเข่า ขวาจีบคว่ำ แล้วปล่อยมือจีบออก ทำท่าสอดสูง ก้าวเท้าซ้ายไปข้างๆ แล้วหลบเข่าพร้อมกับทำท่าขอ มือจะอยู่ระดับต่างกัน พร้อมกับเอียงไปทางด้านขวา ก้าวข้างเท้าขวาพร้อมกับทำท่าขอ มือระดับต่างกันเอียงศีรษะซ้าย เท้าซ้ายมาแตะพร้อมกับจีบหงายระดับอก แล้วถอนเท้าซ้ายลง พร้อมปล่อยจีบตั้งวงแขนตึงระดับไหล่ เท้าขวาหน้าแล้วตบเท้า3จังหวะ รับ ท่อนที่3จะเดาะมือ3จังหวะพร้อมกับตบเท้า 1 2 3 1จะอยู่ระดับเอว 2จะอยู่ระดับไหล่ 3จะอยู่ระดับแง่ศีรษะ ทำทั้งหมด6ครั้ง 1 2 3 เปลี่ยน 1 2 3 เปลี่ยน นับ 1 2 3 เปลี่ยนจนจบเพลง